สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เด็กๆอยู่กับคุณครูชมพูนุชดวงจันทร์ทิพย์นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของดอกไม้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วค่ะ ซึ่งหลังจากเราเรียนจบเรื่องนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆสอบเก็บคะแนนในห้องเรียน On School Line ของเรานะคะ เอาละค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของดอกไม้กันเลยค่ะ ดอกไม้ต่างๆเหล่านี้ที่นักเรียนพบเห็น ล้วนแล้วแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่สวยงามสะดุดตานั่นก็คือ สีสันที่มีความสดใสนั่นเองค่ะ ส่วนบางดอกที่มีสีขาวก็มักจะต้องมีกลิ่นหอมหวนนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ นอกจากดอกไม้เหล่านี้จะมีสีสันที่สวยงามสะดุดตาและกลิ่นหอมที่เย้ายวนแล้ว ดอกไม้ยังมีหน้าที่ที่สำคัญต่อพืชด้วยนะคะ ดอกไม้เหล่านี้มีหน้าที่ที่สำคัญต่อพืชอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนคะ ดอกไม้เป็นส่วนประกอบของพืชที่มีการเปลี่ยนแปลงมาจากส่วนที่เป็นใบและกิ่งของต้นไม้ต้นนั้นค่ะ เมื่อต้นไม้แต่ละต้นมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะเปลี่ยนแปลงส่วนที่เป็นใบและกิ่ง กลายมาเป็นดอก เพื่อที่จะใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโครงสร้างของดอกไม้กันก่อนนะคะ ว่าโครงสร้างของดอกไม้หลักๆมีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ส่วนแรกค่ะ ส่วนเขียวๆด้านล่างสุดนะคะ เราเรียกว่ากลีบเลี้ยงค่ะ ลำดับต่อไปถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไปก็จะเป็นกลีบดอกที่มีสีสันสวยงามค่ะ ถัดจากกลีบดอกเข้าไปข้างในก็จะเป็นเกสรเพศผู้ และส่วนที่อยู่ด้านในสุดก็จะเป็นเกสรเพศเมียค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโครงสร้างแรกของดอกไม้กันนะคะ นั่นก็คือกลีบเลี้ยงค่ะ ซึ่งกลีบเลี้ยงนะคะ จะเป็นกลีบสีเขียวเล็กๆ อยู่ล่างสุดของดอก ในระยะที่ดอกเริ่มผลิดอกออกมาใหม่ๆ เราจะเห็นดอกตูมสีเขียว เมื่อดอกตูมขยายโตขึ้น สีเขียวที่หุ้มดอกจะแยกออกมารองรับกลีบดอกค่ะ กลีบสีเขียวก็คือกลีบเลี้ยงนั่นเองค่ะ ซึ่งกลีบเลี้ยงจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มดอกตูมและป้องกันอันตรายในขณะที่กลีบดอกยังอ่อนอยู่นั่นเองค่ะ และกลีบเลี้ยงที่มีสีเขียวนี้ยังมีสารคลอโรฟิลล์ซึ่งช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ด้วยนะคะ โครงสร้างต่อไปก็คือเป็นกลีบดอกค่ะ ซึ่งกลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่เหนือขึ้นมาจากกลีบเลี้ยง กลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสวยสะดุดตา หลายชนิดมีกลิ่นหอม ความสวยงามของดอกจะขึ้นอยู่กับสีของดอกนั่นเองค่ะ ลักษณะและจำนวนกลีบดอกก็สวยงามเหมือนกันนะคะ กลีบดอกเป็นส่วนประกอบของดอกที่บอบช้ำง่ายค่ะ และจะร่วงโรยกว่าส่วนประกอบอื่นๆ ซึ่งหน้าที่ก็คือการดึงดูดให้แมลงเข้ามาผสมเกสรด้วยต่อมน้ำหวานหรือกลิ่นหอม มักมีสีสันสดใส เพราะมีรงควัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคโรทีนอยด์หรือแอนโทไซยานินค่ะ โครงสร้างของดอกไม้ลำดับถัดมาก็คือเกสรเพศผู้ค่ะ ซึ่งเกสรเพศผู้นะคะ จะเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้ามาด้านในค่ะ เกสรเพศผู้ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ซึ่งเราเรียกว่าละอองเรณูค่ะ ซึ่งภายในเกสรเพศผู้นี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบย่อยอีกสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ เราเรียกว่าก้านชูอับเรณูนะคะ ซึ่งก้านชูอับเรณูนะคะ จะเป็นก้านยาวๆนะคะ จะสั้นหรือยาวก็ขึ้นอยู่กับดอกไม้แต่ละชนิดนั่นเองนะคะ ในหนึ่งดอกก็จะมีก้านชูอับเรณูหลายก้านนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการชูอับเรณูนั่นเองค่ะ ส่วนส่วนที่สองนะคะก็คืออับเรณูนะคะ จะอยู่ด้านบนสุดของก้านชูอับเรณูนะคะ ลักษณะจะเป็นกระเปาะค่ะ อับเรณูจะทำหน้าที่ในการสร้างและเก็บละอองเรณู ซึ่งเจ้าตัวละอองเรณูตัวนี้นะคะ จะเป็นเกสรเพศผู้ที่มีลักษณะเป็นละอองเล็กๆนะคะ สามารถปลิวตามแรงลมหรือว่าติดตามขาแมลง เพื่อที่จะไปผสมเกสรกับเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ และโครงสร้างสุดท้ายของดอกไม้นะคะ นั่นก็คือเกสรเพศเมียค่ะ ซึ่งเกสรเพศเมียนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดของดอกไม้ ซึ่งทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือเราเรียกว่าเซลล์ไข่นั่นเองค่ะ ซึ่งเกสรเพศเมียนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบย่อยภายในนะคะ อีกสามส่วนด้วยกันนะคะ เริ่มจากส่วนแรกสุดนะคะ คือยอดเกสรเพศเมียบริเวณนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นตุ่มๆ และมีน้ำเหนียวๆ หรือมีขนเล็กๆนะคะ ไว้คอยจับละอองเรณูที่ปลิวมาตามลม หรือติดมากับขาแมลงนั่นเองค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ก็คือก้านเกสรเพศเมีย ก็คือบริเวณนี้นะคะ บริเวณก้านเกสรเพศเมีย ลักษณะเป็นก้านยาว ซึ่งเป็นทางเชื่อมให้ละอองเรณูเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายด้านล่างสุดนะคะ นั่นก็คือส่วนที่เรียกว่ารังไข่ ซึ่งภายในรังไข่ก็จะมีออวุ้นนะคะ ออวุ้นจะเจริญเติบโตพัฒนาไปเป็นเมล็ดในอนาคตนั่นเองค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเรามาสรุปโครงสร้างของดอกไม้กันหน่อยนะคะ ดอกไม้มีโครงสร้างหลักอยู่สี่ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือกลีบเลี้ยง ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายขณะที่ดอกไม้ยังไม่บาน ส่วนที่สองคือกลีบดอก ทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาผสมเกสร ส่วนที่สามคือเกสรเพศเมีย ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือเซลล์ไข่ค่ะ และส่วนสุดท้ายก็คือเกสรเพศผู้ ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ หรือเราเรียกว่าละอองเรณูนั่นเองค่ะ หลังจากจบเรื่องง่ายๆชิวๆเกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของดอกไม้แล้ว เรามาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านวันนี้ใบงานที่ สิบเก้า โครงสร้างและหน้าที่ของดอกไม้ ให้นักเรียนเขียนชื่อส่วนประกอบต่างๆของดอกไม้ทั้งสี่ส่วนค่ะ พร้อมทั้งอธิบายหน้าที่ของส่วนประกอบเหล่านั้นด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ